ด้วยไหมคะพี่
ช่วงปลายปีที่แล้วเกือบตุยนะเราเคยได้เจอกันเกือบตุยจริงๆมันพอนั่งนึกเราอธิษฐานว่า มันเหมือนแบบ คิดในใจว่าถ้า ชีวิตนี้ไม่มีประโยชน์ก็ขอให้ หลับไปเลยตอนดมยาสลบแต่ถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วถ้ายังมีประโยชน์สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็ขอให้ตื่นขึ้นมาก็ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าสำหรับเราอาจจะคิดว่ามโนก็ได้อะเราคิดว่าเรื่องนี้มันทำสร้างแรงบันดาลใจเราว่าเวลาตื่นขึ้นมาแล้วเราได้มีโอกาสสร้างประโยชน์สร้างเห็นรถเข็นคนมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เราทำได้
อืม
อืม
ช่วงนั้นไม่อยากทำอะไรเลยไม่เบื่อโลกเลยครับเชื่อว่าเบื่อโลกเหมือนถ้าเป็นภาษาทางแพทย์ก็เบิร์นเอาท์
ค่ะ อืม
ครับ
อา
แต่ตอนนี้ก็เหมือนสุขภาพก็กลับมา
ใช่ก็พยายามปรับใช่ก็ปรับกินเข้ามาเพราะนั้นก็จัดเรื่องออกกำลังกายเรื่องต่างๆครับ
สมบูรณ์แล้วเนาะแล้วตอนนั้นยังจะยังผอมอยู่เลย ยายังต้องแบบไหมฮะหรือ
ยาเดี๋ยวจะไปหาหมอก็ล่าสุดเนี่ยหมอบอกว่าฝีที่มันอยู่เนี่ยมันหดลงแล้วก็ยาฆ่าเชื้อที่กินเพิ่งกินจบไปเนี่ยก็ดีขึ้นเป็นการรักษาที่ยาวนานที่สุดในชีวิต
อ่า
อา
<laughs> ก็นอนโรงพยาบาลตั้งหลายวันเนาะเป็น10 วันเนาะแล้วก็กินยาต่อเป็นเดือนแล้วกินยาไปหาหมอเสร็จปุ๊บก็กินยาต่ออีกรอบสองมันเหมือนลิซีดวงเนาะตัดไปแล้วมันก็เป็นได้อีก ทุกอย่างมันเหมือนกันเพราะว่าชีวิตคนเราเคยเห็นคนแบบประสบอุบัติเหตุใครจะคิดว่าหน้าคนเรามันจะบวมได้ขนาดนั้นมันเป็นแบบนั้นแหละครับเชื่อว่าเป็นแบบนั้น
ทุกวันนี้มันเล็กลงเยอะไหมคะ
เล็กลงฝ่อไปเลยครับ
อ๋อฝ่อไปเลยหายไปเลยไหมคะ
ใช่ ก็ฝ่อไปเลยถ้าเกิดเราไปใช้ชีวิตที่มันแบบ อะไรต่างๆเหมือนเดิมก็อาจจะเป็นไปได้อีกตอนนี้ช่องส่องผีเขาจะกลับมาทำเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าการกลับมาทำครั้งนี้
ค่ะ
ผมไม่ขอทำด้วย
อ่า
หนึ่งเนื่องจากว่าผมรู้สึกว่าแต่ละคนมีหน้าที่ต่างกันถ้าเกิดเขากลับมาทำแล้วสามารถช่วยคนได้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จแต่ตัวผมเองเนี่ยใดๆทั้งสิ้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขอสถานที่หรืออยู่เบื้องหลังผมจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นผมขอสร้างในมุมมองความเชื่อของผมเรื่องราวของสารพันมูเรื่องราวของยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเพราะผมเห็นแล้วว่าบุคคลในพุทธศาสนามีเรื่องว้าวมีเรื่องปาฏิหาริย์มีเรื่องนี้เยอะเลยครับปัญหามันมีทุกที่แหละครับเพราะฉะนั้นจะบอกไม่มีปัญหาเลยก็ไม่ตอบไม่ถูกแค่ง่ายๆว่า เราแยกกันทำหน้าที่แล้วก็ต่างคนก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จก็ว่าจะถอนออกมาจากบริษัทเลยครับ
โอ้คือไม่ได้เป็นหนึ่งใน
ถือว่ามีโอกาสจะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
หุ้นแล้ว
จะได้ไม่เกี่ยวกันชัดเจนไม่งั้นเนาะใช่ไหมมันก็คาราคาซังสุดท้ายได้ผลประโยชน์อะไรผมไม่อยากให้ยินดีอย่างนี้
ก็คือเราก็เดินมาสายมูเต็มที่
สายมูที่เป็นมูแบบมุนิน
อา <laughs>
ก็คือพระพุทธเจ้า
อา
กลัวมันจะมีผลตามหลังไหมเออคนจะไปสืบเสาะว่าเอ้ยทะเลาะกันแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าแล้วจนแบบต้องแยกออกมาขนาด
โอ้ ผมอยู่กับใครอยู่ที่ไหนก็คนจะแล้วแต่คนจะพูดในด้านไม่ดีก็มันก็เป็นตามนั้นแล้วแต่คนจะมองเหมือนของชิ้นเดียวใช่ไหมครับมองได้หลากหลายมุมแล้วแต่คนมองครับแต่เรารู้ว่าเราเป็นยังไง
แต่เราก็มาทำช่องของเราเอง
ใช่
เลย
อู้เรามีเพื่อนเยอะจะเห็นได้ว่าวันนี้คนมา
อืม
เยอะแยะมากมายไปหมดนี่น้องส้มดาทิพย์มีคุณหนึ่งนาคาก็มามีอะไรเงี้ยเมื่อวานนี้มีอาจารย์ลูกแกะโอ้โหเยอะแยะวันนี้มีอาจารย์ยอด เบอร์มงคลอะไรเงี้ย เยอะเลยครับ